สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 602 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกวันนี้ครับ เราก็จะมาดูคีย์บอร์ดของ Logitech รุ่น MX Keys ซึ่งมีราคาค่าตัวประมาณ 3,000 กว่าๆเกือบ 3,000 ไปปลายๆให้คุณชมกันครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับผมจำเป็นจะต้องแจ้งคุณก่อนครับว่า เรื่องของคีย์บอร์ดเนี่ยความรู้สึกในการพิมพ์ ความสะดวกมือปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กอะไรอย่างไรเนี่ยมันดีไม่ดีขนาดไหนสวยไม่สวยมันคือเรื่องนามธรรมครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเรื่องนามธรรมเหล่านี้ผมก็จะหาตัวที่เป็นตัวมาตรฐานอ้างอิงในวงการ เอามาโชว์คู่ แต่เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันหาไม่ได้ครับ มันเกร่อเหลือเกิน ดังนั้นครับ ผมก็จะใช้วิธีอธิบายที่มาที่ไป แล้วก็พื้นเพในการใช้งานคีย์บอร์ดของผมให้คุณฟังก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา unboxing กัน คืองี้ครับ คีย์บอร์ดที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่มากับเครื่อง Enterprise ของ Lenovo ซึ่งผมใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งครับ คือถ้าเกิดคุณจะถามผมว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่มีความวิเศษวิโสอะไร ผมบอกเลยครับว่ามันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรทั้งนั้นครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้งานง่ายครับ แล้วก็เป็น full format form factor เนี่ยเป็น form factor ปกติทำให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ง่าย และด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนพิมพ์ไม่มองแป้นอยู่แล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เสียทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับโน้ตบุ๊กมาหลายปีเหลือเกินแล้วก็เพิ่งขยับครับกลับมาใช้เดสก์ท็อปเมื่อไม่นานมานี้เพราะว่าโน้ตบุ๊กที่ใช้ทำงานเนี่ยแม่งพัง ผมก็ต้องทำความเคยชินกับคีย์บอร์ดเหล่านี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วผมก็รู้สึกเลยครับว่าส่วนตัวเนี่ยเรามีประเด็นกับคีย์บอร์ดตัวนี้ดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับ คีย์เนี่ยมันคลอนครับ เวลาที่คลอนเนี่ยครับแล้วเวลาที่ผมพิมพ์ บางครั้งเนี่ยครับถ้าเกิดว่าปลายนิ้วหรือว่าปลายเล็บของเราเนี่ยเผลอไปเกี่ยวกับขอบคีย์ใดคีย์หนึ่งที่มันเลยออกไปซึ่งเราไม่ต้องการ ถ้าเกิดว่าคีย์เนี่ยมันโยไปโยมาแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเผลอกดลง แล้วได้คีย์ที่พลาดเนี่ยมันก็สูงครับ คือเครื่องที่ผมใช้เนี่ยเมื่อผมเอาคีย์บอร์ดตรงนี้ใส่เข้าไป ผมกล้าพูดเลยครับว่าผมพิมพ์ผิดเยอะกว่าตอนที่ผมพิมพ์ลงเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานเสียอีกครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็มีข้อดีตรงที่ว่า ตัว rubber dome ของมันเนี่ยค่อนข้างนิ่มกดแล้วก็รู้สึก happy กับมือดีมันมือดีใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่แป๊ะๆเหมือนกับพวก mechanical อันดับต่อไปครับ ตัวคีย์ของมันเนี่ย มันมี travel ที่ลึกเกินไปครับ คีย์บอร์ดของ Lenovo ตัวนี้เนี่ยครับมี travel ก็คือจุดที่มันนูนสุด แล้วก็จุดที่มันยุบสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ความเยอะในลักษณะนี้เนี่ยสำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กมาเป็นประจำหลายปีอย่างผม จะมีความรู้สึกเลยครับว่าเราสามารถพิมพ์ได้น้อยลง ช้าลงครับ เมื่อเราใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องกดให้มันลงลึกๆครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะไม่ register เข้าระบบนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับ ปุ่ม function key ตรงนี้เนี่ยครับ เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดของ Enterprise Lenovo มันก็จะไม่ได้มี option ที่แบบว่าเราจะล็อก function key นะ ใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเปิดปิดเสียง 11 12 เนี่ยใช้สำหรับความสว่างหน้าจอ ปุ่มอื่นๆ ก็สามารถเซตได้ทำไม่ได้ครับ ตัวนี้เนี่ย function key เนี่ยมันมายังไงไปอย่างนั้นเลยครับ เราไม่สามารถที่จะตั้งอะไรได้ และที่สำคัญเลยครับก็คือเวลาที่เราใช้บางโปรแกรมเนี่ย คีย์พวกนี้มันไม่ได้มีใช้ครบ มันคงจะดีไม่น้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถตั้งได้ ส่วนความต้องการอื่นๆของผมครับก็คือคีย์บอร์ดเนี่ยจะต้องมีความ sturdy ประมาณหนึ่ง นั่นหมายความว่าฐานของมันเนี่ยเวลาที่ผมกดคีย์ลงไปจะต้องไม่ยวบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับไม่ยวบครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยฐานของมันเนี่ยแข็งแรงครับ ตัวพลาสติกเนี่ยแทบไม่ให้ตัวเลยนะฮะผมออกแรงบิดยากมากครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกเลยครับว่า ถึงแม้ผมจะมีประเด็นกับคีย์บอร์ดตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าผมจำเป็นจะต้องใช้ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ผมสามารถใช้ได้สบายๆครับ ต่อไปครับเราก็จะมาดูคีย์บอร์ดที่ผมเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่า happy กันบ้างครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัว MX Keys ตัวนี้ครับคือ Logitech K380 ครับ เป็น Bluetooth คีย์บอร์ดของ Logitech ที่ราคาเนี่ยย่อมเยาวมากๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณพันนิดๆเท่านั้นเองครับ สาเหตุที่ผมซื้อตัวนี้เข้ามาใช้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเราอยากจะได้คีย์บอร์ดที่เป็นฮาร์ดแวร์เอามาต่อกับ iPad เพื่อพิมพ์งานได้นั่นเองครับ คือตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าจะลองซื้อตัวคีย์บอร์ดซึ่งเป็นรุ่นสูงๆของ Logitech มานะ นั่นเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างตอบสนองความต้องการของผมเนี่ยเมื่อเราเทียบกับคีย์บอร์ดตัวนี้ ได้พอสมควรเลยแหละครับ อย่างที่หนึ่งครับก็คือตัวคีย์เนี่ยความโยแทบไม่มีเลยครับ ตามที่คุณเห็นนั่นแหละครับ นิ้วผมเนี่ยคลึงเอาคลึงเอายังไงยังไงครับ มันไม่มีทางโยแล้วก็เกิด false key ได้อย่างแน่นอน อย่างที่2ครับคือ travel ของมันเนี่ยค่อนข้างแคบครับ อยู่ที่ประมาณ 2 มิลเท่านั้นเองครับ กดลงไปเนี่ยทำให้เราสามารถขยับไปพิมพ์ตัวอื่นได้อย่างเร็วมากขึ้น และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับก็คือว่าแม้มันจะเป็นคีย์บอร์ดบลูทูธในช่วงราคาที่ถูกมาก แต่ฐานของมันเนี่ยครับ นี่คือผมใช้แรงอยู่นะครับ งอไม่ได้เลยครับ มันทำให้เวลาที่ผมพิมพ์เนี่ย ฐานจะไม่ยุบเป็นอันขาด และเมื่อฐานไม่ยุบมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ล้ามือครับ ดังนั้นครับผมจึงบอกเลยครับว่าคีย์บอร์ดของ Logitech ตัวนี้ครับ รุ่น K380 เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดไร้สายที่สำหรับผมแล้วค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับ มันสามารถแก้ไขประเด็นที่ผมมีกับคีย์บอร์ดของ Lenovo ได้ ทุกอย่างเลยครับ ความคลอนของปุ่มครับ Travel ที่ไม่ลึกจนเกินไป และที่สำคัญครับก็คือ body ของคีย์เนี่ย กดแล้วแทบไม่ยุบเลยครับ เหมือนกับคีย์บอร์ดของ Lenovo เป๊ะๆเลยครับ ด้วย form factor เท่านี้ในราคาประมาณ 1,000 ต้นๆ เท่านั้นผม happy มากครับ นี่คือคีย์บอร์ดที่ผมใช้งานเป็นประจำกับ iPad แล้วก็รักเดียวใจเดียวมากๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ผมเนี่ยเปลี่ยนเครื่องคอมพิวเตอร์เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าจอมันหลุดออกมาจากเครื่องเลยครับ เปลี่ยนกลับมาเป็นเดสก์ท็อป พอเราใช้เดสก์ท็อปเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ทีนี้ครับผมจะใช้ Lenovo ต่อไปก็ได้ความจริง แค่ว่าเราก็มีประเด็นเล็กน้อยกับมัน แต่ใช้ได้ครับไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเท่าไหร่นัก แต่ผมอยากได้ experience แบบ Logitech โชคดีมากครับ เครื่องเดสก์ท็อปที่ซื้อมาเนี่ยมัน support Bluetooth เราก็เอา Bluetooth เนี่ยมา sync กับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ ผมเมมเก็บเอาไว้ใน device ที่ 1 แล้วเราก็ใช้ไป คือมันใช้ได้ครับสบายๆเลยครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้น เว้นเสียแต่ว่ามันใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันเข้า Windows แล้วครับ เพราะมันจะต้อง detect Bluetooth แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการเข้าไปแก้ข้อมูลใน BIOS เข้าไปแก้พวก boot sequence ต่างๆ หรือว่าถ้า Windows กูเสียเนี่ย กูต้องการที่จะกด press any key เพื่อเข้าไป install Windows แบบ manual ทำไม่ได้นะครับ เพราะมันคือคีย์บอร์ด Bluetooth ครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าโอเค ตัวเนี้ย feeling อย่างเงี้ยอยากได้แต่มันตันอะมันมีขีดจำกัด ดังนั้นครับ เราก็เลยซื้อมาลองครับ เป็นแบบนี้ครับ และเราก็จะมาเปิดดูกันครับว่าข้างในมันมีอะไรทำไมกล่องแม่งยาว แล้วก็หนาแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ ตอนที่ผมลงไปรับที่คอนโดนะฮะ ผมก็เผลออุทานทำไมมันใหญ่ยาวนักวะ น้องเขาก็มองหน้าผมเนี่ยเหมือนกับผมเป็นคนหื่นมาจากไหนก็ไม่รู้สินค้า Logitech ในปัจจุบันนี้นะครับ รับประกัน 1 ปี อันนี้เท่าที่ผมรู้มาโหอ่ะมีอะไรบ้างขอยืน อันนี้คือ QR code ของ Synnex Oops มาแล้วจ้า ความรู้สึกแรกเลยครับ มันเป็นคีย์บอร์ดที่หนักมาก หนักในระดับที่ว่า Lenovo เนี่ย เบาไปเลยอ่ะครึ่งครึ่งเลยครับ จะทำ unboxing ทั้งทีเนาะมันต้องค่อยๆ กรีดให้ดูเหมือนกับเป็นมนุษย์ผู้มีอารยธรรมนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะโดนหาว่าเป็นคนเถื่อนได้จากสมาชิกหลายคน โอเค เคาะโดนไมค์ตัวเองไปหลายครั้งละ มาแล้วครับ ปิ้ง สวยงาม ขอซูมออกมาสักนิดนึง เปิดออกมาจ้า รู้แล้วว่าคนที่ทำ unboxing เก่งๆเนี่ยเขาต้องมีวิธีในการแบบเปิดให้มันดูเหมือนกับมีเรื่องมีราวเนาะแล้วก็ดูน่าแกะแบบโอ้โห มีสกรีน MX ด้วยนะฮะ สินค้าอะไรก็ตามครับที่ packaging เนี่ยมันเล่นเรื่องราวนะฮะ แปลว่าข้างในเนี่ยมันต้องแพงหรือว่ามันต้องดีครับประมาณหนึ่งเลย นี่คือคีย์บอร์ดอึ๊บคีย์บอร์ดหนักจริงครับ เป็นคีย์บอร์ดที่หนักที่สุดที่ผมเคยใช้มา Magic Keyboard Apple ยังเบากว่านี้เลย ส่วนอันนี้ครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการครับ สาเหตุที่ผมสั่งคีย์บอร์ดไร้สายของ Logitech มา ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าถ้าเรา sync ด้วยบลูทูธมันก็คงจะใช้เข้า BIOS ไม่ได้ ทำไมผมถึงกล้าที่จะสั่งมันมา นั่นเป็นเพราะว่า อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า UniFi Remote ขออภัย UniFi Dongle ใช่ครับ อันนี้เนี่ยครับเราจะใช้ซอฟต์แวร์มา sync ครับ มา pair กับคีย์บอร์ดกับเมาส์ของ Logitech ได้สูงสุดพร้อมกันได้ถึง 6 ตัวเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ มันก็จะทำตัวเหมือนกับเป็น USB ของคีย์บอร์ดและเมาส์ปกติทั่วไป เราก็แค่เอามาเสียบหลังเครื่องทิ้งเอาไว้ พอเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องจ่ายไฟเลี้ยงให้กับมัน ก็กลายเป็นเหมือนกับมีคีย์บอร์ดเสียบสายอยู่ตลอดเวลาผมเข้า BIOS ได้ ลง Windows ได้ Set Boot Sequence ได้สบายๆเลยแหละครับ ปั๊บ อันนี้เนี่ยเขาขายกันหลักร้อยเนาะ แต่ว่าน่าจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ Unboxing จ้า Unboxing จ้า โอ้ยาโอ้ยา ค่อยๆแบะออกมานะจ้า โอ้ยา โอ้ยา เฮ้ยหนักจริงว่ะ หนักจนรู้สึกแบบ ไม่กล้าเปิด เชี่ยสวย สวย สวยเลย พลาสติก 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 แล้วมันหนักตรงไหนวะเนี่ย อ่ะทีนี้ เราก็จะ เอาแผ่นฟอยล์ทิ้งไป เรามาดูด้านล่างกันก่อนเลยนะจ๊ะ โอเคครับ ค่อนข้างเคลียร์แล้วครับว่า ตัว MX Keys จาก Logitech เนี่ย มันจะมีแบตเตอรี่ลิเธียมในตัวนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นรังถ่านที่เราจะใส่ Double A หรือว่า Triple A นั่นเองครับ ตัวของมันเนี่ยครับ ค่อนข้างราบเรียบในด้านข้าง มีพอร์ต USB-C อยู่ตรงนี้พอร์ตหนึ่ง น่าจะเอาไว้ใช้ชาร์จได้อย่างเดียวนะครับ ไม่น่าจะ ต่อเป็นสายแบบ hardwire เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ได้ ที่น่าแปลกใจก็คือว่ามันไม่มี ตัวค้ำยัน มุมในการก้มเงยมีมุมเดียวเท่านั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาวัดดวงกันพอสมควรว่า มุมมึงจะดีขนาดไหนนะครับ ผมจะเริ่มเอามือลงไปพิมพ์ ความคลอนของคีย์เนี่ย ผมว่าตัวเนี้ย ดีแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยคลอนน้อยกว่าอีกครับ แล้วก็ตรงปุ่มเนี่ยครับ ผมเห็นในดีไซน์ตามรูปแล้วแหละว่ามันมีบุ๋มๆลงไป ซึ่งไอ้บุ๋มๆตรงนี้เนี่ยครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมี มันเอาไว้ใช้เพื่อทำให้เราเนี่ยกดลงไปได้อย่างมั่นใจมากขึ้น Travel ของปุ่มแต่ละปุ่มตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ 2 มิลลิเมตร สูงกว่าอันนี้นิดนึงนะครับ สูงกว่า K380 นิดนึง สูงกว่าหน่อยเดียว หน่อยเดียวเท่านั้นครับ แต่ องค์ประกอบของมันทั้งหมดเนี่ย รู้สึกได้เลยครับว่ากดมันมือกว่าเยอะเลยครับ ให้ตายเถอะโรบิน อ่ะ เรามาเปิดสวิตช์กันดีกว่า โอ้ย มีไฟด้วยโว้ย เห็นไฟไหมครับ เห็นไฟไหม ฟึบวับฟึบวับกันเลยทีเดียวนะครับ ความจริงเนี่ยเราจำเป็นต้อง pair มันเข้าไปกับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าอะไรก่อน มันก็เหมือนกับตัว K380 เลยครับ มันก็จะมี memory ให้เราเนี่ยสามารถ pair เก็บเอาไว้ได้ 3 device นะครับ แล้วก็เวลาใดก็ตามครับ คุณต้องการที่จะเอาไปใช้กับ device ใด คุณก็แค่กดลงไป ให้มันเปลี่ยนขยับไปขยับไปขยับไปเรื่อยๆ นั่นเอง และในที่สุดครับ ปุ่มฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้ก็กลับมาแล้วครับ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเป็นกองเลยนั่นเอง และจากประสบการณ์ของผมครับ ที่ผมเนี่ยเคยใช้ Logitech Option ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการ Customize Key พวกนี้ กับตัว Mouse MX Ergo ของผมมาแล้ว ผมค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่า คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเราสามารถ Customize ได้อีกเยอะมากๆเลยทีเดียวเชียวครับ โอเคครับ Connect เรียบร้อยแล้ว Typing Test ครับ เราก็จะ Test Typing เล็กน้อย แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจครับว่ารอบนี้เราจะพิมพ์ผิดนะฮะ เนื่องจากว่ามีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มือเราเนี่ยมันลอดใต้ไมโครโฟนมา ก็จะมีผิดบ้างอะไรบ้างนะครับ อายเขาเหมือนกัน แต่ว่า เอาเหอะ มาลองดูขำๆ คีย์บอร์ดหนักมากครับ ผมว่าน้ำหนักตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำไปกว่า 1 กิโลสีด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ไม่โดน <laughs> อุ๊บ 1959 six เป็นประสบการณ์ในการพิมพ์คีย์บอร์ดที่ค่อนข้างน่าสนใจดีครับ ความเร็วที่พิมพ์ออกมาได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ตามปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าผมพิมพ์ศัพท์ภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ได้มีไมโครโฟน หรือว่าไม่ได้กำลังทำวิดีโอบล็อกแล้วก็ต้องมานั่งระวังตัวนะ ความเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยที่ผมสามารถทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 กว่า word per minute อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับ เราจะมาลองอันนี้ดูซิขึ้นไหมไม่ขึ้นโอเค สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้กับ บางแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์เท่านั้น แต่ก็โอเคครับใช้งานได้ครับไหนลองล็อกหน้าจอล็อกหน้าจอได้ด้วยนะครับ เปิดซิ เปิดได้ด้วยโอเค สวยงาม สรุปเลยครับ มันคือคีย์บอร์ดที่ครบมาก มันเป็นคีย์บอร์ดที่ตอนแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกตื่นเต้นว่า ซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะชิบหายขนาดไหน คือคีย์บอร์ดราคาขนาดนี้เนี่ย hit or miss เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน miss เนี่ยก็ลำบากพอสมควร Logitech MX Keys เป็นการตัดสินใจซื้อที่ถูกต้องสำหรับผม และผมก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะได้นำมันมาใช้กับงานของผมหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกหลาย ๆ ปีครับ เหมือนกับ MX Ergo เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันครับว่าสีเนี่ยมันเกาะกลุ่มไปด้วยกันได้ไหม ว่าไม่ได้นะครับ เห็นหลายคนครับจะบอกว่า MX Keys เนี่ยครับ มันจะมาพร้อมกับตัว Mouse MX Master Version 3 ซึ่งมันจะเป็นสีโทนเดียวกันเวลาซื้อมาเนี่ยมันก็จะสวยงามเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่สามารถกลับไปใช้เมาส์แบบปกติได้แล้ว เราก็จะใช้แต่แบบนี้คลึงคลึงกันไปคลึงคลึงกันมา ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ นั่นก็คือ 603 ครับ สวัสดีครับ